อ้าว ไอ้พวกนี้จะเอาเหรอ ออกไปเลยนะ Stupefy ไปดิ เอาปะล่ะ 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 อุ๊ย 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 Incendio ใส่หลังป้าซะเลย ดึงมานี่ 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 มา มา มันก็ไม่เท่าไหร่ เออ อุ๊ย มาเพิ่มเหรอ
I'll watch the light go out of your eyes.
เฮ้ย พวกนี้น่าจะเป็นพวกเจ้าแห่งศาสตร์มืด อุ๊ย เอ้ย
I'm not going anywhere with you.
เอาหินไปแดก Stupefy เออ Stupefy มาดิ มาดิ เลเวลโซ่ลอย อืม